สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู บานประตูมังกรทาสียูนิเทนครับ ทาไปได้รอบเดียวนะครับผม หลังจากที่รองพื้น แล้วก็ขัดเรียบร้อยนะครับผม เมื่อวานนี้ผมรองพื้นไป อันนี้ ขัดเรียบร้อย ขัดแบบเรียบ ขัดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เอาผ้าเช็ดแล้วไม่มีเสี้ยนตำไม่มี ขรุขระ รองพื้นรอบหนึ่งนะครับ รอบหนึ่งยังเงาขนาดนี้นะครับผม อันนี้ทา3รอบนะครับ งานทำส่งลูกค้าครับ พร้อมวงกบครับผม นี่นะครับ ต่อไปทาเสร็จเราก็จะทาเป็นสีทองนะครับ ให้มังกร แล้วก็ดอกไม้ นะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม เพจร้านสนธยาเฟอร์นิเจอร์ปลีกส่งนะครับ หรือจะเป็นบานประตู บานเฟียม บานหน้าต่างวงกบได้ทุกแบบนะครับผม ส่งทั่วประเทศนะครับ ส่งทั่วไทย ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ